อะไรก็ตามที่มาแทนพระเจ้าพี่น้องต้องหักต้องโค่นต้องทิ้งรูปเคารพทิ้งผีทิ้งเทพเจ้าต่างๆอาเมนไหมครับแล้วมาเชื่อในพระเจ้าแต่เพียง องค์เดียวองค์เดียวองค์เดียวเอเมนไหม ถ้าคุณอยากจะกอบกู้คุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตคุณอยากจะทำตามแผนการของพระเจ้าทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอะไรที่มันขัดขวางคุณอะไรที่มันเป็นใหญ่กว่าพระเจ้าในชีวิตของคุณอาจจะเป็นเงิน เสาอาเชลาของคุณอาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นชื่อเสียงอาจจะเป็นธุรกิจอาจจะเป็นนะครับคนอาจจะเป็นใครก็ได้ที่เราให้เขามีความสำคัญมากกว่าใครครับ พระเจ้า บางคนเนี่ยนะฮะไม่อยากมาหาพระเจ้า ทำงานดีกว่านะครับเอาเงินดีกว่าหรือนะครับไม่มาหาพระเจ้านะครับ เสียเวลามาหาพระเจ้าไม่เอานะครับถ้าคุณตัดสินใจที่จะให้พระเจ้าพลิกและเปลี่ยนชีวิตอวยพรคุณให้คุณเป็นคนที่กู้ครอบครัวของคุณกู้นะคนในชาติผมถึงบอกไงถ้าคุณไม่คิดอย่างนี้คุณไม่คิดว่าคุณจะเป็นคนที่เป็นพรสำหรับครอบครัวของคุณลูกหลานของคุณสามีภรรยาของคุณหรือพ่อแม่ญาติพี่น้องของคุณและคนไทยทุกคนพี่น้อง จะฟังเรื่องนี้แบบไม่มีความหมายอะไรเลย แต่ถ้าท่านคิดโอ้ ใช่ ลูกฉัน สามีภรรยานะฮะ ญาติพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง ตายแน่เขาตกนรกถ้าฉันไม่ช่วยเพราะพระเจ้าเรียกฉันมาคนแรก พระเจ้าเรียกกิเดโอนมาเราจะให้เจ้ากู้อิสราเอล เอาแล้วพระองค์ไม่ไปเลือกคนอื่นบ้างอะ พี่น้องที่รักพระองค์เลือกไม่ผิดหรอกพระองค์เลือกกิเดโอนไม่ผิดพระองค์ก็เลือกคุณไม่ผิดในนามพระเยซูอาเมนไหมครับ ถ้าพระองค์เลือกกิเดโอนไม่ผิดคนถึงแม้ว่ากิเดโอนจะมองตัวเองในมุมมองที่แย่ที่สุดในชีวิตนะครับพี่น้องที่รักพระเจ้าก็เลือกคุณไม่ผิดเหมือนกันแบบเดียวกันอย่างเดียวกันในยุคนี้ในเวลานี้อาเมนไหมครับอาเมนที่จะกู้ชีวิตของผู้คนมากมาย ที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของมารซาตานย่ำยีและทำลาย แต่คุณต้อง เอารูปเคารพ เอาเสาอาเชลา รูปเคารพก็คือความเชื่อในบรรพบุรุษทั้งหมด คุณต้องกล้าที่จะบอกว่ายืนขึ้นผมไม่เอา ฉันไม่เอา พ่อแม่จะทำร้ายยังไงคุณจะกลัวขนาดไหน คุณต้องตัดสินใจไม่เอา ตัดสินใจเด็ดขาดกับพระเจ้า